ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวที่การเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ อ่า Ais LAVA นะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็น LAVA Star นะครับ ห้าจุดห้า Pro นะครับ อ่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ ครับ ปิดเครื่อง ครับ จากนั้นนะครับก็มาแกะแผ่นฝาปิดข้างหลังโดยใช้ปิ๊กแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ค่อยๆแกะนะครับ แล้วก็แง้มไว้ แล้วตัวเครื่องเนี่ยจะมีน็อตอยู่ตรงฝาปิด อันนี้คือผมแกะมาแล้วนะครับ มันก็จะมีฝาปิดตรงนี้อยู่ นี่ครับ จะมีฝาปิดแบบนี้ แล้วก็จะมีน็อตอยู่นะครับ จะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งแบบนี้นะครับ ก็คือให้เราแกะออกมาเลย แล้วก็ เอา ฝาปิดอันนี้ออกนะครับ จากนั้นก็ถอด ถอดซ็อกเก็ตนะครับ ออก นะครับ แล้วก็เอาแบตออกมาเลยครับผมนะครับ นี่คือวิธีการเปลี่ยนแบตนะครับ แล้วก็ตอนใส่เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับผม อันนี้คือผมจะประกอบจริงเลยนะครับ ก็คือ ใช้กดเข้าไปให้ตรงล็อกแล้วก็ นะครับ ดูให้สนิทนะครับ ก่อนใส่นะครับ แล้วก็เอาคลิปล็อก ใส่เข้าไปด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็ไขน็อต อ่าไขน็อตปึ๊บ นะครับเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ประกบฝาลงไปเหมือนเดิม ครับเนี่ยครับ วิธีการเปลี่ยนแบตของ LAVA Star Pro ห้าจุดห้า ตัวนี้นะครับผม ก็เปลี่ยนง่ายนะครับ ไม่มีอะไรเลยง่ายมาก แต่ต้องรู้วิธีแกะด้วยนะเองครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามการ รีวิววิธีการเปลี่ยนแบตครั้งนี้ของทางร้านเรานะครับ lovephoneshop นะครับ สวัสดีครับ